สวัสดีค่ะ Piglet and Twins วันนี้นะคะ
สวัสดีค่ะ
เราจะมาถกกันเรื่องปัญหาโลกแตกอีกอย่างหนึ่งนะคะ ที่หลายๆคนเนี่ยไม่รู้จะเอายังไงกับชีวิตอะเออ
ใช่ก็คือเรื่องมีลูกนะคะทุกคน
แน่วันนี้เราจะมาคุยกันเรื่องมีลูกหรือไม่มีลูก อยากมีลูก
แจมคือบุคคลที่อยากมี
เพราะว่าถ้าเราอยู่ตัวคนเดียวเราเหมือนเราไม่มีเป้าหมายในชีวิตอะไรอย่างเงี้ยรู้สึกว่าเราไม่รู้ว่าจะอยู่ไปเพื่ออะไรเออแบบ
เพื่อตัวเอง ทุกวันนี้ถ้าไม่ผ่อนบ้านคือไม่เอาอะไรแล้วนะเท
เออ ใช่พอดีว่ามีบ้านอยู่เป็นหนี้อยู่
เทชีวิต
<laughs> เออ
การไปนั่งสมาธิการไปเล่นโยคะพิลาทิสบำรุงนู่นนี่นั่นโน่นห้องโรงพยาบาลคลอดที่ไหนหมอคือใครใครเป็นคนดูแลต้องแบบคือทุกสิ่งทุกอย่างมันเยอะแยะไปหมด
บำรุง ถ้าเขารู้สึกว่าเขาไม่พร้อมแล้วมันบีบบังคับเกินไปแจงก็คงแบบก็คงไม่ก็คงไม่มีอย่างเงี้ยนึกออกใช่ปะ
อ่ะแล้วถ้างี้เราเปลี่ยนคนก็ได้ปะเปลี่ยนไปหาคนที่เขาอยากมีลูกไง
เราจะ ไม่
ไม่ว่า
ไม่ได้ดิ
ได้ดิ
ไม่ใช่
ใช่
ไม่
ใช่ดิก็ก็เขา
ไม่ฟังก่อนไม่
สำหรับยุคนี้โดยเฉพาะเพราะว่าถ้าเกิดเป็นสมัยรุ่นพ่อแม่เราอะไรเงี้ยแต่งงานก็ต้องมีลูกเป็นเรื่องปกติอะไรเงี้ยแบบว่าเรื่องธรรมดาไม่ต้องคิดเลยอะไรเงี้ย
จริง ใช่ คืออย่างแบบรุ่นแม่รุ่นยายของเราเองอะไรอย่างเงี้ยแจมเคยคุยกับเขานะเขาไม่เคยมีความคิดเลยที่ว่าเหมือนแบบฉันจะไม่มีลูกมีแต่ความ
ใช่เหมือนเป็นสิ่งที่ต้องต้องมีดิอะไรเงี้ย
เออมีแต่ความคิดที่ว่ารู้สึกว่าเฮ้ยอายุขนาดนี้แล้วยังไม่ได้แต่งงานเลยเดี๋ยวมีลูกไม่ทันใช้อะไรอย่างเงี้ยเออ
เออจะเป็นความคิดอะไรอย่างงี้
มันจะเป็นมันจะเป็นความคิดแบบนี้มากกว่าแต่พอเป็นรุ่นเราอ่ะปัญหาก็คือจะมีหรือจะไม่มีเราควรมีไหมหรือเราไม่ควรมีเลยอะไรอย่างเงี้ยเออ
ใช่ เออเอาไงดีเราก็เลยจะมาคุยกันค่ะวันนี้
ใช่ ค่ะ
ในยุคนี้คิดว่าไม่มี <laughs> ถามเนยเหรอบอกเลยว่าก็คือไม่ควรมีเอาจริงๆทุกอย่างมันแบบว่าทั้งเรื่องเศรษฐกิจเรื่องการเมืองเรื่องนู่นนี่นั่นเลยอย่างเงี้ยเรื่องการเงินอะไรเงี้ยรู้สึกว่ามันแบบมันช่างยากเย็นในการที่จะมีลูกอะไรเงี้ยค่าใช้จ่ายทุกสิ่งทุกอย่างมันสูงมากขึ้นแต่ว่าเงินอ่ะมันไม่ได้สูงขึ้นตามนึกออกใช่ปะดูค่าเทอมก่อนตอนนี้ค่าเทอมโอ้ my god ปีนึงเป็นล้านอย่างเงี้ยคือมันไม่ไหวแล้วถ้าเกิดจะบอกว่าก็เรียนโรงเรียนปกติสิไม่ต้องเข้าเรียนโรงเรียนแพงแต่จะบอกว่ายุคนี้คือการเรียนโรงเรียนแพงไม่ได้หมายความว่าอะไรนะหมายความว่าสังคม connection ทุกสิ่งทุกอย่างที่จะเอื้อหนุนให้กับลูกในอนาคตข้างหน้าที่แบบว่าเขาจะทำธุรกิจหรือทำอะไรอยู่ในแวดวงสังคมเป็นยังไงอย่างเงี้ยอันนี้คือสิ่งสำคัญคือโรงเรียนอะยิ่งแพงสังคมมันดีกว่าเอาจริงๆพูดตรงๆสังคมที่บอกหมายถึงว่าการที่จะหล่อหลอมนิสัยของลูกเราด้วยอะคือลูกโอเคเราเลี้ยงก็จริงใช่ไหมแต่ว่า
อืม พอไปอยู่ในโรงเรียนเรา control ไม่ได้เนาะ
ส่วนเวลาส่วนมากของลูกก็คืออยู่ที่โรงเรียนเพราะฉะนั้นน่ะเพื่อนที่ลูกคบก็คือสำคัญมากทัศนคติของครูมันเออพูดยากว่ะเออนั่นแหละแต่สำหรับเนยเนยรู้สึกว่าเหมือนแบบถ้าให้เลือกได้สำหรับยุคนี้รู้สึกว่าไม่มีดีกว่าอะไรเงี้ยเอาจริงๆคนก็เยอะแล้วบนโลกใบนี้คนล้นโลกเออไม่ต้องมีหรอก
อืม <laughs> ถ้าพูดว่าในยุคนี้ควรจะมีไหม ถ้าตอบในสถานภาพตอนนี้เลยคือไม่มี แต่อยากมี อยากมีลูก
แจมคือบุคคลที่อยากมี
เออ อยาก อยากมีลูก เพราะว่าเรา ถ้าเราอยู่ตัวคนเดียวเราเหมือนเราไม่มีเป้าหมายในชีวิตอะไรอย่างเงี้ย รู้สึกว่าเราไม่รู้ว่าจะอยู่ไปเพื่ออะไร ไม่รู้จะทำทุกอย่างให้มันดีทุกวันนี้เพื่อใครอะไรอย่างเงี้ย เออแบบ
เพื่อตัวเอง ทุกวันนี้ถ้าไม่ผ่อนบ้านคือไม่เอาอะไรแล้วนะ
เออ
เท
ใช่ พอดีว่ามีบ้านอยู่เป็นหนี้อยู่
เทชีวิต
<laughs> เออ ความรู้สึกแจมอะ แจมรู้สึกแจมอยากจะแบบมีอีกคนนึงที่แบบเป็น emotional เราอยากมีความสัมพันธ์ที่แน่นแฟ้นกับใครสักคนนึงที่ไม่ใช่เนย เพราะเดี๋ยวเนยก็ตายอะไรอย่างเงี้ยนึกออกปะ แต่แบบถ้ามีลูกอยากมีสองคน พูดแบบความอยากแบบไม่มีแฟกต์
ตัดเรื่องเงินนะตัดเรื่องเงินนะ
ไม่มีแฟกต์อะไรอย่างอื่นมาเกี่ยวข้องอะไรอย่างเงี้ย การมีพี่น้องกันมันช่วยเหลือกันได้ขึ้น
แจมคิดไม่เหมือนเราเลยอะรู้ว่าเรามีเป็นหมื่นล้านเราก็ยังไม่อยากมีลูกอยู่ดี ไม่รู้เหมือนกัน
ถ้าเรามีเป็นหมื่นล้านนะ
หญิงสองคนชายสองคนเพราะว่าถ้ามีหญิงกับชายบางทีมันก็อาจจะไม่เข้ากันหรือถ้าหญิงหญิงอย่างเดียวมันก็ขาดประสบการณ์อย่างเงี้ยมันก็เลยต้องมีหญิงคู่ชายหญิงคู่ชายอย่างงี้มันจะได้แชร์แบบ
ประสบการณ์การใช้ชีวิตร่วมกันได้ ทำอะไรร่วมกันได้อะไรอย่างเงี้ย เออ
โอเค
<laughs> บาน
ต้องมีการวางแผนตั้งแต่ก่อนเกิด เพราะว่าใช้เงินตั้งแต่ตอนที่ยังเป็นตัวอสุจิกับไข่อยู่เลยค่ะทุกคน
อืม จริงแบบ
เพราะว่าเริ่มตั้งแต่การรับประทานอาหารของแม่ การไปนั่งสมาธิ การไปเล่นโยคะพิลาทิส
บำรุง
บำรุงนู่นนี่นั่นโน่น ห้องโรงพยาบาลคลอดที่ไหน หมอคือใคร ใครเป็นคนดูแล ต้องแบบ คือทุกสิ่งทุกอย่างมันเยอะแยะไปหมด
เออ บางทีแบบถ้าเราทำงานอยู่เราต้องเสียสละการที่เราไม่ทำงานเลย
คือ
อย่างน้อยๆก็สักหกเดือนถึงหนึ่งปีที่เราไม่ได้ทำงานเพื่อที่จะดูแลลูกแบบ full time แล้วถ้าเรา full time สามีเราพร้อม
วางแผน
support หรือเปล่า support ได้มากแค่ไหนอะไรอย่างเงี้ย
คือต้องวางแผนสำหรับเนยก็คือต้องวางแผนตั้งแต่ต้น เอางี้ตั้งแต่ก่อนจะตัดสินใจที่จะมีลูกเลย อันดับแรกเลยคุยกับ partner คุณก่อนอะไรเงี้ย คุยกันให้รู้เรื่อง คุยกันถึงแบบว่าเรื่องค่าใช้จ่ายทั้งหมด แนวทางในการที่เราจะเลี้ยงลูก แนวคิดในการตัดสินใจที่เราจะบอกว่าเออแบบตัดสินใจว่าเอ้ยลูกเข้าที่นี่เหอะ ลูกเข้าที่นั่น หรือลูกบอกลูกอยากเข้าที่นี่ แล้วถ้าเกิดสมมติพ่อไม่เห็นด้วยหรือแม่ไม่เห็นด้วยอะไรเงี้ย คือต้องคุยกันให้ตรงว่าจะเอายังไง ถ้าลูกเลือกที่นี่ปล่อยให้เป็นการตัดสินใจลูกไหม หรือเราจะยังไงอะไรอย่างเงี้ย เพราะไม่งั้นน่ะตีกันตาย
ใครเป็นใครเป็นคน final decision แบบอะไรอย่างเงี้ยเนาะ
ใช่ มันต้องคุยต้องวางแผนให้ดีมากๆ เพราะว่าคือบุคคลคนหนึ่งที่แบบเราเป็นลูกออกเราเป็นลูกเราออกมาแล้วอะ เพราะฉะนั้นการวางแผนการคุยกันตั้งแต่ตอนก่อนที่จะตัดสินใจมีเลยอะ คือสำคัญมากที่สุดบนโลกใบนี้ อืม
ถ้าเป็นความคิดนี้เหรอ แจมรู้สึกครึ่งครึ่ง คือถามว่าจำเป็นต้องมีลูกเพื่อให้เขามาดูแลเรายามแก่ไหม ถ้าเราวางแผนการเงิน financial เราอย่างดี เรามีการวางแผนชีวิตในบั้นปลายชีวิตเราอย่างดีอะ เราไม่จำเป็นต้องให้ลูกมาดูเรา ถ้าเรามีเงินมากพอ
อืม
เราสามารถแบบเกษียณ retire ชีวิตแล้วไปอยู่บ้านพักคนชราสวยๆหรูๆดีๆได้ ถ้าเราได้วางแผนมาอย่างดีแล้ว แค่คิดในระยะสั้นคาดหวังว่าถ้าเขาโตอะแล้วพอเราแก่ลงอ่ะเขาจะได้มาคอยช่วยเหลือทำอะไรให้เราได้ ซึ่งแจมรู้สึกว่าความคิดแบบนี้มันเป็นความคิดที่เราคาดหวังจากเขามากกว่า ถ้าลูกเราแต่งงานแล้ว แล้วเขามีลูกเขามีครอบครัวเขามีหลายอย่างที่เขาต้องโฟกัสเยอะมากๆ เขาคงไม่มีเวลามาโฟกัสเราหรอก นึกออกใช่ไหม แล้วการที่เราคาดหวังว่าเขาจะมาดูแลเรามันเป็นไปไม่ได้ ซึ่งจริงๆแล้วสุดท้ายเราก็ต้องดูแลตัวเองมันคือการ well manage ของชีวิตเราอะไรเงี้ย คือการจัดการชีวิตว่าเฟสนี้เราทำอะไร เฟสนี้เราทำอะไร เราอาจจะไม่ได้เป็นไปตามเป้าหมาย แต่จริงๆแล้วอ่ะในท้ายที่สุดเราก็ควรที่จะต้องรองรับตัวเองให้ได้มากที่สุดเท่าที่จะทำได้ เพราะฉะนั้นน่ะมีลูกหรือไม่มีลูก มันไม่ใช่ตัวชี้วัด ถ้าเขาดูแลเราถือว่าเป็นโบนัส ถือว่าเอ้ยดีอะไรเงี้ย แต่ว่าเราก็ควรที่จะต้องมีการจัดการของตัวเองอยู่แล้วอะไรเงี้ยค่ะอืม
อืมแต่ถ้าสำหรับเนยเนยรู้สึกว่าประโยคนี้มันเป็นอะไรที่แบบว่ามันเป็นคำที่เหมือนแบบโดนปลูกฝังมาอะไรเงี้ยแต่เอาจริงๆนะเนยคิดอันเนี้ยตั้งแต่ตอนเนยแบบเด็กเด็กตั้งแต่รู้เริ่มรู้เรื่องตั้งแต่ประถมหรืออะไรเงี้ยเลยคิดมาตลอดเลยว่าเหมือนแบบว่าทำไมเราถึงจะต้องเกิดมาแล้วเราจะต้องมีภาระอันนี้ว่าเหมือนแบบเราต้องดูแลอะไรเงี้ยคือมันไม่ได้หมายความว่าฉันจะทิ้งพ่อแม่ฉันจะทิ้งครอบครัวฉันจะไม่ดูแลฉันเกิดมาฉันจะลอยออกจากบ้านไปเลยมันไม่ใช่อย่างนั้นอะไรเงี้ยแต่ว่ามันเหมือนแบบมันเป็นภาระทางจิตใจถ้าสมมติเราทำไม่ได้ล่ะอะไรเงี้ยกลายเป็นว่าเราเนรคุณเหรอกลายเป็นว่าเราไม่รักพ่อแม่เหรออะไรอย่างเงี้ยแต่จริงๆแล้วเนยรู้สึกว่าเหมือนแบบควรจะเลิกพูดอะไรที่มันเกี่ยวกับ แบบเนี้ยในความคิดของเนยเนยรู้สึกว่าการที่เด็กคนนึงจะเกิดมา มันไม่ได้มีเอ่อวิญญาณเด็กที่ไหนมากระซิบหูเราว่าโทษนะคะคุณพ่อคุณแม่คะเออหนูอยากมาเกิดมากเลยค่ะช่วยทำให้หนูเกิดออกมาหน่อยค่ะมันไม่มีอย่างนี้ที่เด็กเกิดออกมาเพราะอะไรพ่อและแม่ทำให้เกิดมาเองอยากมีโดยที่ตั้งใจหรือไม่ตั้งใจก็แล้วแต่คือคุณทำให้คนมนุษย์คนหนึ่งอ่ะเกิดมาเพราะฉะนั้นน่ะคุณจะมาบอกว่าเขาอ่ะมีหน้าที่อย่างเงี้ยไม่ได้นึกออกใช่ปะมันไม่ใช่เรื่องของเขาอ่ะอันนี้ในความคิดส่วนตัวเนยนะเนยรู้สึกว่าเหมือนแบบว่าถ้าเด็กเกิดมาแล้วอะไรเงี้ยควรจะปล่อยให้เขาเป็นอิสระเป็นมีชีวิตของตัวเองนึกออกใช่ปะถ้าสมมติวันหนึ่งเนยมีลูกอ่ะเนยจะไม่มานั่งพูดอะไรอย่างงี้เลยแล้วเนยก็จะแบบว่าฉันจะดูแลตัวเองนึกออกใช่ปะเพราะว่าหน้าที่ของคุณคืออะไรหน้าที่คุณคือดูแลตัวเองนึกออกใช่ไหมให้ดีที่สุดแล้วถ้าทำได้
ให้ดี อย่ามาเป็นภาระฉัน <laughs>
ถ้า ถ้าถ้าแบบว่าเออเราดูแลตัวเองได้ดีแล้วเราเหลือเฟือหรืออะไรอย่างเงี้ยเราก็ดูแลคนอื่นๆได้อะไรเงี้ยแต่ไม่ใช่มาบอกว่าเธอต้องดูแลฉันไม่รู้อะเราเรารู้สึกว่ามันแบบมันค่อนข้างที่จะไม่ค่อยแฟร์เท่าไหร่ในในความรู้สึกของเนยเนยรู้สึกว่าคนเราเกิดมาคนควรจะมีอิสระเป็นของตัวเองแบบเป็นปัจเจก
ถ้าเราเลี้ยงดูเขามาอย่างดี เราให้ความรักเขาเต็มที่ เรามี connection ที่ดีต่อกันและกัน เราเข้าใจซึ่งกันและกัน แล้วถ้าลูกเจอปัญหาอะไรมากลับมาเจอที่เรา เขารู้ว่าเราพร้อมที่จะให้ความรัก แล้วก็ไม่ไม่ judge เขาอะไรอย่างเงี้ย
คือเหมือนแบบ
เขาจะกลับมาหาเราและดูแลเราแน่นอน
ควรจะ รักลูกโดยที่ไม่ได้หวังผลตอบแทนนะเนอะใช่ปะ
ถ้าเรารักกันอะเรารักแม่ของเรา เรารักพ่อของเรา เรารักครอบครัวของเรา การที่เราจะมาดูแลเขาอะไม่ใช่เรื่องแปลกเลย มันเกิดจากความรักก่อน แต่ถ้าเราไม่ได้รักกันอะต่อให้เป็นพ่อเป็นแม่เขาก็ไม่ดูแล
อันนี้เป็นเคสที่เจอกันเยอะมาก
อือหือ
ถ้าสมมติเราอยากมีลูกแต่แฟนเราไม่ได้อยากมี หรือแฟนเราอยากมีแต่เราไม่อยากจะมีการคุยกันยังไงตกลงกันยังไงก่อน
อืม
ทำไงอะเหรอ ก็ถ่วงเวลาเข้าไป
นี่นี่นี่เขาพูดมาเป็นแบบผัดวันประกันพรุ่งนะ เดี๋ยวปีหน้า เดี๋ยวเดือนหน้า เดี๋ยวขอจบคอนเสิร์ตนี้ ช่วงนี้ยุ่งมาก เขาไปเรื่อยๆ
ไม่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 คือสำหรับเนยอย่างเงี้ยคือเนยเหมือนแบบว่าไม่ได้ถึงกับว่าคือจริงๆถ้าถามส่วนตัวเลยอย่างเงี้ยก็คือไม่ได้อยากมีแบบร้อยเปอร์เซ็นต์นึกออกใช่ปะแต่ว่าเรารู้ว่าเขาอยากมีแล้วเราก็เลยคุยกันอะไรเงี้ยว่าเหมือนแบบว่าคือเนยก็บอกว่าเนยไม่ติดนะถ้าสมมติว่าหนึ่งการเงินเราวางแผนไว้เพียบพร้อมแบบพร้อมพร้อมมากๆโอเคไม่ติดเลยสองเราคุยเรื่องแนวทางการเลี้ยงลูกหรือว่าอะไรใดๆแล้วอะไรเงี้ยถ้ามันตรงกันก็คือไม่ติดเพราะฉะนั้นเนี่ยในอนาคตถ้าสมมติว่าพร้อมแล้วอยากจะมีก็ก็มีก็ได้เนยก็ไม่ไม่ไม่ได้ถึงกับขนาดว่าโหมีลูกแล้วกูต้องต้องร้องไห้อยู่ในบ้านอะไรเงี้ยแบบไม่ไม่ไม่ขนาดนั้นอะไรเงี้ยตามธรรมชาติตามความรู้สึกอะไรเงี้ยเออไม่ไม่ไม่ได้รู้สึกว่าเหมือนแบบเออต้องต้องอยากรีบมีอะไรเงี้ยใช่แล้วเขาก็โอเคคือจริงๆแล้วเนยรู้สึกว่าการที่เหมือนแบบถ้าคนนึงอยากมีอีกคนนึงไม่อยากมีอะไรเงี้ยควรจะคุยกันแล้วเหมือนแบบพยายามหาตรงกลางให้ได้อะไรเงี้ยว่าเราจะเอายังไงอะไรเงี้ยหรือสุดท้ายถ้าเกิดแบบว่าอ่ะโอเคมีก็ได้อย่างงี้ก็ก็ตามนั้นแต่ไม่ควรจะแบบไปโกรธหรือไปด่ากันทีหลังตอนที่แบบว่าเลี้ยงลูกแล้วเหนื่อยๆแล้วแบบว่านี่แกบอกแล้วว่าไม่อยากมีลูกอะไรเงี้ยเพราะว่าอ่ะก็บอกเขาไปแล้วนี่ว่าสรุปอยากมีอะอะไรอย่างเงี้ยอืม
ถ้าเป็นแจมนะ ก็แจมมาอยากมีลูกไง แต่ถ้าแบบแฟนของเราหรือสามีเราอะไรอย่างเงี้ยเขาไม่อยากมีอ่ะ
ก็เปลี่ยนคน
เราก็ก็คงต้องถามว่าไม่อยากมีเพราะอะไรอะไรอย่างเงี้ย
ก็เปลี่ยนคน
ถ้าเขาบอกว่าไม่อยากมีเพราะว่าเขารู้สึกว่าการเงินมันไม่พร้อมอะไรอย่างเงี้ยเงินมันเป็นอย่างแรกเลยที่เราจะเลี้ยงลูกอะนึกออกปะถ้าเขารู้สึกว่าเขาไม่พร้อมแล้วมันบีบบังคับเกินไปแจมก็คงแบบก็คงไม่ก็คงไม่มีอะไรเงี้ยถ้าเรารักเขาอะไรอย่างเงี้ยนึกออกใช่ปะ
อ่ะแล้วถ้างี้เราเปลี่ยนคนก็ได้ปะเปลี่ยนไปหาคนที่เขาอยากมีลูกไง
เราจะ ไม่
ไม่ว่า
ไม่ได้ดิ
ได้ดิ
ไม่ใช่
ใช่
ไม่
ใช่ดิก็ก็เขา
ไม่ฟังก่อนไม่คือเรารักเขามากใช่ไหมแล้วเขาอ่ะเขารับรู้ความต้องการของเราและเขาก็อยากมีเหมือนกันแต่เพียงแค่ตอนนี้เขาไม่สามารถทำมันได้เราจะสู้ไปด้วยกันเราจะรอไปด้วยกันนะมันก็มันก็ต้องมีสโคปเวลาแหละแต่ว่าเราก็รออะไรอย่างงี้นึกออกไหมก็แบบไปด้วยกันได้ถ้าเขาบอกว่าเขาอยากเหมือนกันแต่ถ้าเขาบอกว่าเขาไม่อยากเพราะว่ากูเกลียดเด็กอะไรอย่างเงี้ยถ้าเขาโนแบบนั้นน่ะแจมก็คงรู้สึกว่าเออเราก็เราก็คงต้องเลิกกันแล้วเดี๋ยวไปหาแฟนใหม่เอาอะเออ
เป็น mindset มันไม่ตรงกัน
ใช่ เพราะ
เป้าหมาย
เออเออใช่ mindset ไม่ตรง
เพราะว่าเพราะว่าการไม่อยากมีมันไม่ มันต้องมีเหตุผลไง ไม่อยากมีเพราะอะไร
ถามเลยดิไม่อยากมีเพราะอะไร
เนยเขาอยากไปเที่ยวรอบโลก ถ้าเขามีเนี่ยเขาต้องกระเตงลูกไปด้วยอะไรอย่างงี้ เดี๋ยวลูกเดินพลัดหลงจากแม่ แม่จะไปเล่น roller coaster อีลูกขึ้นไม่ได้อีก รำคาญ <laughs> นี่ อันนี้
เราเรารักอิสระ
รักอิสระ อืม
ค่ะ นี่ก็เป็นความเห็นเล็กๆน้อยๆสำหรับเราสองคนนะคะ
ใช่ ก็ความเห็นเนี้ยแจมคิดว่ามันเป็นเรื่องที่ค่อนข้างจะ
ละเอียดอ่อนเนาะมันก็ไม่ตรงกันกับทุกคนหรอก
ละเอียดอ่อน เซนซิทีฟ อะไรอย่างเงี้ย มันขึ้นอยู่กับ condition เงื่อนไขของแต่ละคนค่อนข้างเยอะมาก ซึ่งมันไม่ใช่ความคิดที่ถูกต้อง ร้อยเปอร์เซ็นต์
ต้องบอกว่ามันไม่ใช่ความคิดที่มีถูกมีผิดอะไรเงี้ย เพราะว่ามันเป็นความคิดส่วนตัวในการใช้ชีวิตของแต่ละคน
อืม
เพราะฉะนั้นคุณจะใช้ชีวิตแบบไหน คุณจะคิดแบบไหน มันก็เรื่องของคุณ
ใช่ แต่ว่าก็สำหรับใครที่คิดว่าแบบเออกำลังพิจารณาอยู่อะไรอย่างเงี้ย
ใช่
ลองฟังมุมมองของเราด้วยก็ได้ แล้วก็ลองเอาไปวัดกับของตัวเองก็ได้ค่ะ
แต่ที่แน่ๆ ลองวางแผนคร่าวๆ แบบจริงจัง <laughs> ยังไงวะ คร่าวๆแบบจริงจัง คือแบบลองจินตนาการว่าถ้ามีแล้วลองวางแผนดูก่อนจริงๆ เพราะว่ามันเหมือนแบบบางทีอ่ะมันด้วยด้วยอารมณ์ว่ารักกันฉันอยากมีลูกอะไรอย่างเงี้ย แล้วไม่ได้คิดให้ดีแล้วคิดแค่ว่าเออเดี๋ยวเราเนี่ยแหละ เดี๋ยวเราลำบากไปด้วยกัน เราสู้ไปด้วยกัน เราช่วยๆกัน ช่วยช่วยกันเนี่ยมันเป็น
ช่วยจริงหรือเปล่า
มันเป็นคำมโนไงนึกออกใช่ป่ะ
อืม
เพราะว่าในในทางที่จะเกิดขึ้นจริงแล้วมันอาจจะไม่เป็นอย่างนั้น ทำยังไง นึกออกใช่ป่ะ เพราะฉะนั้นอ่ะก็วางแผนให้ดี คุยกับคู่ของเราให้ดีว่าเราเห็นตรงกันไหม จะเลี้ยงยังไง คือสิ่งสำคัญมาก ถ้าอยากจะมีก็ลองดู
ใช่ รู้ว่าเสี่ยงแต่คงต้องขอร้อง
ไม่ได้ อันนี้ไม่ได้เลย ไม่ได้
โอเคค่ะ ยังไงก็หวังว่าจะมีประโยชน์กับทุกๆคนที่กำลังฟังอยู่นะคะ มีความเห็นต่างหรือคิดยังไงก็คอมเมนต์มาคุยกันได้ค่ะ เผื่อแจมจะได้เข้าไปอ่านเป็น เป็นความรู้ที่แจมต้องเก็บเอาไว้เยอะๆในอนาคตข้างหน้าอะไรอย่างงี้นะคะแต่ว่าตอนนี้ยังไม่มีสามีค่ะ
อืม
<laughs> หาก่อน โอเคค่ะ ก็อย่าลืมกดไลค์แล้วก็ Subscribe กับพวกเราด้วยนะคะ ช่อง Piglet and Twin Channel ค่ะ แล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดคลิปต่อๆไปค่ะ บ๊ายบายค่ะ
บ๊ายบาย
แม่
ว้าย